สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน คลิปต่อมาพี่น้องหลังจากทำบุญ กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพระยาคู่ยาพอสันแล้วแล้วก็แม่ออกกินต่อเนาะพี่น้อง หลังจากกินแล้วแล้วก็พากันล้างถ้วยล้างซ้ำ สวยกันพี่น้อง สวยแล้วแล้วก็พากันแตกนี่ไฟนี่มันบัดเฮือนซานไฟมันเนาะ
เพราะมันมืด
สาวเพลงท่วงสินป้าเมาสมาบางแท้ว่าซะ
มันมืดค่ะไม่เห็นหรอกค่ะดำไปหมดเลยค่ะ เนาะอันฟางมันก็มืดอยู่ แม่
ฟังฟัง ไปกับบัวเท่คือปานวลสายเดี่ยวสายสินมาวัดก็ได้ <laughs> อุ้ยเซ็กซี่ตลอด <laughs> อันคลิปข่อยนี่ป้านวลนี่เซ็กซี่ตลอด สายเดี่ยวสายสินสีแดงนี่ตลอด
คือสิมากแห้ง
มีสองโตได้แบบนี้นะ แม่นว่าป้านวลนาน แบบมันมีตะนางในอันหนึ่ง
จอกมาล่างน้ำ
การเก็บเกี่ยวข้าวกับบางครอบบางครัวก็เก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องบางครอบครัวก็แล้วไปนำแหละ แต่ว่าซอแพงนี่กับป้าเมานี่สิทาเกี่ยวน้ำลัง ดำกับดำน้ำลังหมู่ก็ต้องเกี่ยวน้ำลังเนาะพี่น้องสบายอีกอย่างหนึ่งออกพรรษาแล้วพระเจ้าจึงเกี่ยวเฮา พอดีวิทย์พ้น
เขาเจ้าผัดทุกแหละ เขาคอยพาชิลงแล้ว
ผู้ได้ดำก่อนก็ลำบากหน่อยหนึ่ง
ผมไว้มันลงไปเลยเนี่ยอีสัน
บวงนะคะเป็นน้ำ เรือหนังจะเป็นของวัด บวง
ยังบ่บวง
ยังหลาย
คือบ่บอกกันจากทางเคย
ข้าวเมาหม้อหนึ่งข้าวผัดหม้อหนึ่งเบิดบ่เหลือ เหลือแต่หมอเมื่อ ป้าเมาบ่ล้างเลยว่าหมอนะ
มา
ล้างเลย ป้าเมานะมีจองลาวอันหนึ่งจองดำนะ
มีจังหวัดเล็กเนาะ
บ่มาหนักเอาเด้อหนักไว้เด้อถั่ว19ก้านเด้อ
เดี๋ยวสาวแพงสิไปแยกเอาจานกับพี่น้องเอาจานเอาถ้วย
แพงมา19อัน
จ้า
เพราะว่า เพื่อนครัวบ่ได้เปิดแล้ว ถ้วยจานแล้วบ่พอ
ไปไก่มัน
ป้าเมายังแยกให้อยู่
อ้าว สาวแพงครกของเจ้า
บวง 19 จานก็ 19 ถ้วยก็ 10 ถ้วยนะ 20 ใบ เอามาเผื่อไว้
นับเอาเด้อ บ่แล้วของเจ้า คันเหลือก็เป็นของวัด เออ นับเอาทุกอย่างเนี่ย มันเขียวคือกัน เอาเด้อ จำได้
อยู่เรือนเฮาเขาอะ เฮ็ดโลด เฮ็ดได้ก็สุดแล้ว มีแต่ว่าเอาไปค้างใส่อะไร มาผัดบ่มี คือเฮาดังอัน
มาเลยหนึ่ง
ชมรมปากแดงพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้ว เคี้ยวหมาก <laughs> ล้างปาก
ล้างปากซะก่อน ก่อนที่จะพากันเมือ พวกเจ้าหนุ่มนี่นะ เจ้า
สบายดีนะได้พี่น้อง
สามเทื่อก็ได้แล้ว สบายดีอยู่นี่แหละ
สบายดีอยู่ไง หามันยุ่งๆ สบายดี
พวกวัยรุ่น
เคี้ยวหมากคือบ่แดงแท้แม่นาลีนี่
เออ จังว่า เกี่ยวของอัน
เห็นถมลงบ่คือฮอดบ่แดง เบิ่งของไอ้โทเด้ โอ้ แดงอยู่
ไปไงอยู่
รุ่นเคี้ยวหมาก
วัยรุ่น เออ วัยรุ่นมันก็ยากอยู่แล้ว
บาทนี่
เบิดรุ่นนี่เราสิบ่เห็นฮอดผู้เคี้ยวหมากแต่บัด
สบายดีนำบ่อนน่ะ ใส่หมวกอีกแล้ว หัวร้อน ร้านตัดให้
ป้าเจ้าก็เปิดให้เบิ่งหน่อยว่าป้ามันร้อนส่ำใดเดี๋ยวนี้
ร้อนพี่ช่าง
ร้อน
โอ้ย มันกันแนวนี้แล้ว
โอ้ จนหยิบบ่ได้
พวกหาว่าอยากได้สั้น
ห่วย เอามันหัวโลนให้แม่เด้อ มันก็ตัดแล้ว มันก็เอาใส่ถุงพลาสติกไปไว้นะ โอ้ย ผมอีแม่นี่ยังบ่ได้งอก มันว่า ห่วย บ่งอกก็ว่า คันแท้ๆ หักบ่งอกได้
ให้เขาเจ้าตัดสั้นไว้แล้ว ว่ามาอยากอาย เอาหวอมมาใส่ปกไว้
เอาหวอมมาใส่ มาใส่บาตรเช้า
เฮ็ดหยัง
ช่วงเช้านี่เห็นกันง่ายยังว่ายังไงนี่ ช่วงเช้านี่
ว่าผมไปหาได้ไงนี่ เนี่ยเราห้องกันยังหาบ่ได้
อันพ่อแม่พี่น้อง
ให้มันได้ก่อน
เพิ่นเกิดนำหลังผู้ขาได้อันนี้
งอก
หักงอก
ผมเส้นใหญ่
เออ
บ่ได้มี
ผู้ขาเกิดน่ะลื่นมือหนึ่ง ผู้ขาน่ะ
โอ้ย
เกิดมื้อวันศุกร์เพิ่นน่ะเกิดมื้อวันเสาร์
โอ้ยก็จับปีเดียวมื้อเดียวกันนั่นแหละ
เออ มือเดียวหั่นแหละ
เลินกัน12ชั่วโมงซะเนาะ
เออ
บ่ฮอด24ซับบ่จัก
บ้านน่ะเพิ่นยังหัวงอกเต็มเบิดแหละ
ไม่ผมผูกมันเช็ดใหญ่แน่
ผมผม
ว่าไปตาหัว
คอยนะผมคิ้งได้ไอ้นี่น่ะ
ผมชิ
บ่
ผมคิ้งเจ้าบ่ตั้งแต่คิ้ง
เออ
ว่าไปตาหัวเกิดก่อนนะนะ
คอยกำลังได้เลยโท
ว่ายุ่งยุ่ง
ฮะ
กำลังขาวนี่
อยู่
นั่นแหละเจ้ากระเทียคิ้งคือกันกับข่อย
บัดลูกเพิ่น
อืม
คอยว่าสิย่อ
บักหงิกนะ
มันต้องงอกมันดอก
เต็ม หัวแล้วบัก
งอกมันยัง
อย่างย่อแน่
หงิกนะ
ถ้าจะเกิดมาเฮาบ่ทันได้ผมงอกไง
นี่ จะย่อเด้อ เด้
แม่นก็ว่า
ไอ้นวลก็ย่อ
หากะสิมาได้ตอนนี้งอกนะ
เอา
เพื่อมันสิงอกวะ
เพื่อมันสิงอกจักปี
เพื่อมันคืองอกก็ได้ง่ายแล้ว
เอาวันเอาพัน
จนตาบ่เห็นหุ่งผมจะมางอกมันยังบ่งอกแต่หู
<laughs>
เออแต่งักเป็นสาว
แต่นักภาษาให้ก็สิคิดค่ะ
อย่าว่าผมเฮาบ่ทันนั่นงอกตาเฮายังบ่เห็นเลย <laughs> เออเฮายังตาบ่เห็นผมเฮายังบ่
บ่เห็นแล้วนะบ่เห็นแล้ว อันนี้ไปแหงกะแก้กันเห็นเบื้องเดียวนี่
ตาเบื้องนี่นะบ่อยากเห็นนะมั่วมั่วเฮ็ดก็คืองามบ่เห็นคนเนี่ย
มัว
มันชนิดแล้วเบื้องนี่นะมันชนิดแล้ว
แล้วนี่
อัน
มันเห็นเบื้องเดียวเบื้องซ้าย
ตอนอันแพทย์เขามาวัดสายตาดิเขาเขียนใส่กระดานโตหยัง
อืม
บ่จัก
อืม
บัดอีแม่โตหยังโตกอแล้วว่าโตหยังก็เห็นบัดอีแม่นะ
เออ
ขอยละปิดแล้วบ่เห็น
อืม
อืม ใกล้จังเห็น
ไป
คอยปิดเบื้องแห่งแก้แก้ใหญ่งมไป
นี่
เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยบาท
หัว
อันเห็นก็เห็นพ่อตะกี้
นี่ เมื่อ
ไปเมื่อ
น่ะเห็น
ไปเมื่อบาดนี้
เป็นลมบาดเห็น
หาล่างถั่วล่างบัว
เมื่อพ้นที่มาเลย
มัว
อืมก็
เมื่อก่อนพี่น้องเอ
นี่นี่เจ้ากินเจ้าแกนี่
้ย
เอาเมื่อโอ้ยข่อยก็เอามาผึ่งกินหั่นแหละเอาเมื่อให้เด็กน้อยกินแหน่ พูนบังกะโพก เตรียมออกพรรษาเลยก็มีบังกะโพกดังตึงตังตึงตัง
แหม ไปลงทางนั้นดอกคือภูขาทางน่ะ
เกิบเฮาอยู่ทางใดเนาะบัดนี้เนาะเออเด้เนาะ
นี่เด้
เห็นอยู่
หมักหมักแรง เออสิไปมีบ่อันยาสาวเจ้าเพื่อน
มี
ว่าก่อนดอก
ยาสะหัวก็มีเลย
สิเมื่อ
มาแต่วัดพี่น้องป้าดำเขามาเล่นมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นบ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่เนาะมื้อนี้
บ่ อันประดำกับบ่ได้ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวดอกมื้อนี้
ไผจ้างมื้อนี้นะ
มื้อนี้
อ่ะ
จักบ่จัก
บ่ได้สืบ สาวจ้อยเด้
จ้อยก็มาว่ามาพี่ก็
เอาสาวจ้อยมาบ่มื้อนี้นะ
เออ
ยังบ่เห็น
ก็มากับบ้านคือกัน
ยังบ่เห็นสอด
มื้อนี้ก็เข้ามาบอกน้องบอกนุ่งแล้วเนาะสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นและประดำกัน
อ้าวสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่น
เออ
มาสั่งว่า
ว่า
พังเบิ่งและพายุ
มันสุกพายุมื้อใด
สุกใส่ได้กลายไปหากะเลือง
หากระเรื่องนะใช้ทางหลุมเลย
หากะเลืองใบไหลหากะเป็นหมอก
จนกรอบข้าวปลาข้าวซุกน้ำเนาะอะ
ของข่อยคือกัน
ข้าวซุกน้ำแล้วใบวี่มันน่ะบ่ทัน
ทางเทิงนะบ่สุกปานใดทางลุ่มนะสุก
ใบวี่มันน่ะมันเหลือง
ใบมีแห้งแล้วกัน
โอ
บ่แล้วบ่ได้แห้ง
้ยป้าดำเขามาบอกน้องว่าซะสิเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
ใบวี่เหลืองค่ะหมาก
เออดีหั่นแหละเนาะเฮ้ยมันจะเป็นเม็ดเนาะเฮ้ย
เออ
มื้ออื่นเกี่ยวข้าววันอาทิตย์
เออวันอาทิตย์
คำหนึ่งเฮาก็สิลงมือมื้ออื่น
คำหนึ่งเด้ เออคำหนึ่ง
อาก็สิเกี่ยวมื้ออื่นนี่
เออ
โอ้เกี่ยวพร้อมกันเนาะ
ไผก็สิลงมือหลายอยู่ได้นี่
แม่อาจไปร่วมกับเขาเจ้าว่ามื้ออื่นน่ะจ้ะ
เออ
เกี่ยวประดับเอาก่อนเด้อค่ะลงมือน่ะมื้ออื่นน่ะ
บ่ข่อยบ่ประดับประดิบดอกข่อยสิพรโลด
พังเบิ่งพายุคันบ่มีพายุนะเกี่ยว
พายุน่ะลมมันน่ะมันสิพัดไปโพ
มันสุกเบิดอยู่ไอ้ข้าวจ้ะนะ
บางที่ได้ลวดเบิดนางเลย
สุกฮอดตะกร้าบ่
ทั้งตะกร้าก็สุกนำแหละ
เพื่อเฮา
เออ
อันนั้นเนาะ
แม่นเงินได้นาง
มัน
ว่าเพื่อเฮาเกี่ยวไปเรื่อยๆมันก็สุกพอดี
หลังตู้ซักผ้า
ของอีร้อย ดีแล้วเนาะปลาดำได้เกี่ยวก่อนหมู่ มันจังได้แล้วก่อนเฮานี่นำหลัง
ดำ แม่
ลงมือมือเดียวเนาะเฮ้ย
พอดีนะเชยเลยนะ
คือกันข่อย
ถ้าแม่นแล้วนะเชยของอีนางเชยของเฒ่านะเลย ถ้าได้ลงมือเลยแม่นเชยเลยนะ
คือกันนั่นแหละ
แม่นแล้ว
มื้ออื่นนี่นางก็ฮุบครัวไปนะบ่
อืม
นุ่งตุงนั่งและใส่รถไถ
อืม
หนึ่งบักซองก็ไปและบาท
บักหนึ่งบักสองก็ไป
คอยพัดเลี้ยงงัวและบาทนี่อยู่พี่
อืม
เอออ้าวเลี้ยงบ่ได้บ่
โอ้ย
เมื่อยเนาะ
เราสิไปแล่นงัวทันงัว
เออเราเมื่อย้
โอ
ของเราเจ็บอยู่
อืม
เป็นแห้งอยู่
เรามีแต่นอนนั่นแหละเรา
เป็นแห้งอยู่เนาะอากะเนาะอาวกะ
ก็นอน
เป็นแห้งแล้ว
มีแต่นอน
คันบ่ คันบ่แห้งเราบ่อยู่ดอก
บ่ได้ให้เราเฮ็ดเวียกหยังได้
บ่เห็นอาวอันมาหาเลาะแถวบ้านนี่ตั้งแต่ดำนาแล้ว
อืม
บ่เลาะเลย
ได้จังว่าอีนางนะว่า
ตะกี้น่ะเลาะเมาพี่น้องเอ้ย
ดำ อีแม่น่ะเบิดเว้นแหละเนาะว่าซั่นอีนางว่า
<laughs> น่าว่า
จะเบิดเว้นเบิดกรรมแหละเนาะแม่อีพ่อยากินเหล้าว่าซั่น
เออ
ย่านเบิดแหละเนาะสูว่า
ก็บ่ได้เหม็นบ่อาบัดนี้นะยามอยู่ยามนอนนำกันก็บ่ได้เหม็นบ่ตะกี้น่ะกินอึดๆแล้วเนาะเหล้า
โอ้ยเหม็นเหล้าสัตว์ปานที่จัง
เดี๋ยวนี้นอนปินนานปินหลังใส่ก็บ่เหม็นบ่บัดนี้
เออมันก็ใครกว่าเก่าแล้ว
แน่ ก็วิดเวรวิดกรรมแม่นความเขาว่า
โซ่กายปัวเอานะคันยาเหล้า
เออ
เออ
กระปัวบ่ได้ขาดนี่นะ
ว่าบัดเช้าขากๆว่าสิไปกินเหล้าซะเนาะ
พังพังให้ยาเหล้าบ่มียาบัดเพิ่นโซ่เพิ่นย้านตายบัด
กะยา เหล้า บ่และไปรักษาหมอว่านั่นนี่ได้
ว่าหยัง
หมอว่าอัน เจ้าบ่ให้กินเหล้ากาแฟก็บ่ให้กินเพิ่นละยาบ่ชูแนวได้บาด
อืม
เหล้ากะยากาแฟกะยา มื้อนั้นนั้นบ่ถือฮอดทงยาเป็นแห้ง บ่เอาฮอดยาบัดไข้มาในสยาก่อนอ้าวถ้าไปสิจักนำเจ้า บ่สูบยาเบิด
ยาสูบเออ
บ่สูบยาเบิดคืนไปอีกก็จนค่ำ
โอ้ยเจ็บยันตาย
จนหลง
เราบัดแพง เราบัดแพงลูกแพงเมียอยู่แล้วยันตายแล้วบาด
บ่อยากไปได้น่ะไปเข้าไปก็เบิ่งบ่เป็นได้ว่ะ
ตะกี้นะ ตะกี้นะมีแต่เลาะเมา พี่น้องเอ้ยเว้าอาวข่อยดอกนี่เอา
มันเจ็บเนาะ
ไปสิเบิ่งเป็นเนาะ
ยอเอายอเมานะ
เจ็บละไข้ขึ้นพร้อมได้น่ะ
เพิ่นยาทั้งเหล้ายาทั้งยาเอ้ยยาทั้งเหล้ายาทั้งกาแฟว่าซะ
ไป
อืม
อย่าแล้ว
สาวแพงก็สิปิดคลิปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง